การบันทึกยอดยกมา Invoice ซื้อยกมาต้นงวดนะคะ เข้าที่เมนูหลักนะคะ เลือกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือก Set Balance Data นะคะ ตรงสาขาเลือกเป็น 0000 ค่ะ สำนักงานใหญ่ค่ะ ประเภทเอกสารเลือกเล่ม BI นะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ค่ะ เล่มเอกสารเลือก 0001 ค่ะ ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มรายการนะคะ ประเภทเอกสารเลือกเล่ม BI รหัสเล่มเอกสารภายในเลือก 0001 ค่ะ ซื้อเชื่อค่ะ เลขที่ไม่ต้องใส่นะคะ ตรงเลขที่อ้างอิงใส่ 771101 ค่ะ วันที่นะคะ ใส่วันที่ 31 1257 ค่ะ Credit Term ไม่ต้องใส่นะคะ วันครบกำหนดวันที่ 31 1257 ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ ตรงรหัสแผนกกดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกไม่ระบุนะคะ ชื่อลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้นะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกบริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ หน่วยเงินไม่ต้องแก้ไขนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่ต้องแก้ไขค่ะ ประเภทแวตเลือกประเภทแวตที่ 1 แวต 7% นะคะ แวตแยกนอกเลือก Y นะคะ ยอดเงินยกมาสุทธิใส่จำนวนเงิน 43,200 บาทค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกรายการค่ะ จะขึ้นกรอบว่าถามว่ายังไม่ใส่เลขที่ Invoice และให้เครื่องรันให้หรือไม่นะคะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ ในการบันทึกยอดยกมาของยอดเจ้าหนี้นะคะ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 57 ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel อีกครั้งหนึ่งค่ะ